อันไหนเพจวีน
นี่ค่ะ
นี่นี่เพจ VEEN ค่ะ
ดาราสาวอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อโอเค
ตื่นเต้นไหมแม่จะได้เจอดาราสาวท่านหนึ่ง
หนูขอไปบอกข้างหน้าหน่อยไหม
ถ้าผู้ใหญ่บอกไหมว่าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
อุ้ยใครอะรู้จักไหม ใครอะ
จำได้ไหมเนี่ยที่เราเคยโยนให้เขาอ่ะ
จำได้ไหมอะ
โอ้ยเบลล่า
เก้าสิบเก้าพุ่มทองไงแม่
อ๋อเบลล่าราณี โอ้ย ความประทับใจแล้วก็เออได้เจอตัวเป็นๆจริงๆ เออ โอ้ยเจ้านางอ่อเจ้าของข้า เออ
เออ
เราแต่งตัวสีเดียวกันด้วยนะเนี่ย
อืม อืม
โดยไม่ได้นัดหมาย
ปังมากค่ะเออโดยไม่ได้นัดหมายปังจริงๆสวยจริงๆเลิศจริงๆค่ะ number one จริงๆ
เออ หายเหนื่อยเลยไหมแม่
เออหายเหนื่อยเลย
รู้หรือยัง
เห็นไหมล่ะ
เออ
ว่าเรามากินข้าวกับใครแม
เหรอ
เอ่อ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆ
เห็นไหมล่ะ
เขินเลยเหรอแม่
โอ้ยตกใจมาก ไม่เสียเลยที่ที่รออยู่เออ
วันนี้น้องเบลพาแม่มาทานข้าว
ใช่ค่ะ
อืม
เป็น เมนูอาหารใต้นะ
โอเค น่ารักมากขอบคุณมากลูกเออ
ค่ะ
ได้เจอตัวจริงสักทีหนึ่งเออ
ตัวจริงสวยไหมคะแม่
สวยมากปังมาก
สวยมาก
number one มากค่ะโอ้ย เจ้านางอเจ้าได้เจอแล้วค่ะโอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
มาชนพระมหาเทวีสักหนึ่ง
อืม ได้ค่ะ
นะน้องนะ
นะน้องนะเออ
ในการนี้
ในการนี้เออ สวยจริงๆงามจริง
ไม่คิดไม่ฝันใช่ไหมว่าจะได้
ๆไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอจริงๆ โอ้ย
<laughs>
ในละครก็สวยตัวจริงสวยกว่าอีกโอ้ย
เอ็นด
แสดงู
ค่ะ
แสดงว่าเมื่อกี้
แม่เขินนะเนี่ยแม่เขิน
แม่จำทุกคนเป็นยศ เราต้องพูดว่า เก้าสิบเก้าพุ่มทอง
เก้าสิบเก้าพุ่มทอง
ถึงจะสามารถจำได้
ใช่ สวยให้เก้าสิบเก้าพุ่มจองไปเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดุน
โอเคนั่งมานั่งเลยไหม
ไป
แต่ไปนั่ง
ไปกินข้าวกันค่ะแม่
ไม่เป็นไร
วาวมากเลย
<laughs>
ว้าวมาก ไว้สา
เรียนเล็กเซนดุนหวีผมไปให้แล้วหนึ่ง
ไปค่ะแม่
เดี๋ยวน้อง
โอเคได้งั้นเดี๋ยวจะ private แล้วนะคะเธอไปแล้วค่ะ